ฝนหยุดแล้วนะครับแต่ก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับยังครึ้มๆอยู่อากาศดีมากๆแล้วชั่วโมงนี้ นะครับมาดูความคืบหน้าการติดตั้งเสาไฟนะครับจากรอบเมื่อเช้าที่ไลฟ์สดไปเนาะคือเริ่มเริ่มทำเริ่มติดตั้งเมื่อเช้านะครับตอนนี้ก็ความ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้านะครับตอนนี้ก็เพิ่มติดตั้งไปห้าต้นแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับอันนี้คือต้นที่หนึ่งต้นแรกเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพาดูนะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวขอดูภาพมุมกว้างนะครับภาพมุมกว้างนิดนึงจะได้เห็นเยอะๆนะครับอ่านี่มุมกว้างนะครับ นี่ อ๋อนึกว่ารถมานะครับตอนนี้ก็เริ่มติดตั้งไปได้ ห้าต้นนะครับใกล้จะครึ่งทางแล้วนะครับ อันนี้หลังบรรยากาศหลังฝนตกอากาศจะเย็นๆหน่อย นะครับอันนี้ให้ดูภาพมุมกว้างนะครับเลนวายไปเลย นะครับจะได้เห็นเยอะๆนี่ครับ พอดีฝนตกนะครับแล้วก็ติดเที่ยงด้วย เจ้าที่ก็เลยหยุดอ่าไปพักกินข้าวกันนะครับ ก็เลยถือโอกาสตอนนี้ไลฟ์สด หลบนิดนึง อืม แล้วนะครับวันนี้ก็พักเที่ยงกันนะครับพอดีเพิ่งลง ลงเสร็จไปต้นหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ติดเที่ยงกันอยู่นะครับ ก็บรรยากาศก็จะดีๆหน่อยนะครับช่วงเช้า ในช่วงเช้าในช่วงเที่ยงฝนตกหลังฝนตกนะครับ อ่าดูรอบบ่ายบรรยากาศหลังฝนตก นี่ครับ อันนี้ปรับเป็นเลนวายนะครับเลนกว้างนะครับจะได้เห็น บรรยากาศกว้างๆเลยนะครับ ถนนหินคลุกนะครับหินคลุกนี่คือ เส้นที่เห็นตอนนี้คือทำมาปีกว่านะครับแต่ภาพก็ยัง ดีอยู่นะครับ จะเห็นว่ายังเป็น รูปถนนที่ชัดอยู่นะครับไม่ได้ว่า หินคลุกที่จะ บางๆนะครับ นี่เป็นรูปถนนอยู่นะครับ เดี๋ยวพาดูมุมสูงๆเลยนะครับ เมื่อเช้าจะไลฟ์สดในในในมุมใน ในแนวตั้ง นะครับแนวตั้งแนวตั้งก็จะเห็น ความกว้างความยาวของถนนเนาะ แต่รอบบ่ายขอ ไลฟ์สด แนวขวางนะครับถ้าแนวขวางจะเห็นชัดเห็นกว้างจริงๆก็คือตะแคงโทรศัพท์นะครับ ตะแคงโทรศัพท์ก็เหมือนดู YouTube อะครับแนวกว้างจะเห็นเต็มจอมากกว่า นะแต่ถ้าดูในแนวตั้งโทรศัพท์แนวตั้งจะเห็น เป็นภาพเล็กๆนะครับ วันนี้รอบบ่ายอาจจะ พาดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเจ้าหน้าที่ยังติดตั้งอยู่นะครับยังไม่เสร็จ นี่ครับนี่ ครับก็ยังขูดขูดเสาอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ ที่เป็นเพื่อนกันในไลน์เนาะในไลน์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยครับก็ฝากส่งลิงก์ ที่ผมไลฟ์สดให้ดูหน่อยนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่สะดวกมาดูหรือว่าอาจจะไม่ได้เห็น ไม่เห็น ที่ผมไลฟ์สดอยู่นะครับถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันหรือ เป็นเพื่อนกันในไลน์หรือใน Messenger ใน Facebook ก็แล้วแต่นะครับก็ฝากส่งให้ดูหน่อยเนาะจะได้เห็นบรรยากาศของแปลงที่ดิน ของท่านที่ณวันนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ของคุณลุงนะครับคุณลุงซื้อสี่ไร่นะครับเป็น สวยมากนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบ้านลูกค้าที่สร้างแล้วนะครับ เมื่อเช้ามีคำถามจากอพอดีจังหวะที่ผมไลฟ์ลงจากโดรนเนาะผมไปไลฟ์ ไลฟ์ในมุมต่ำนะครับในฝั่งของตอตอนะครับ ในแอปดำนะครับแอปดำ มีลูกค้าท่านหนึ่งถามน่าสนใจน่าสนใจนะครับว่า พี่ ถ้าสร้างบ้านแต่ไม่มีไฟ สร้างยังไงนะครับสร้างบ้านได้ยังไงนะครับ ไม่มีน้ำไม่มีไฟทำยังไงนะก็คือมันจะมีสองช้อยเนาะอันแรกเลยคือเอาเอาเอาแปลงนี้ก่อน แปลงนี้ครับเบื้องต้นเนี่ยถามว่าใช้ไฟจากไหนนะครับก็คือขอพ่วงจาก จากบ้านนี้นะครับ นะครับเป็นเป็นเป็นเพื่อนบ้านเนาะที่อยู่แล้วก็คือขอพ่วงไฟเข้าไปแล้วก็ขอใช้ชั่วคราวนะครับ เนี่ยขอขอพ่วงเข้าไปนะครับก็ สำหรับบ้านหลังนี้เนาะ บ้านหลังนี้พอดีว่าอยู่ใกล้ อยู่ใกล้เพื่อนบ้านแล้วก็ขอพ่วงไฟได้ไม่ยากนะครับดังนั้นก็คือขอต่อไฟจากตรงนี้ไปนะครับ แต่สมมุติว่ากรณีที่เคสอื่นๆนะครับที่ เคสอื่นๆที่ไม่ได้มีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ เพื่อขอต่อไฟหรือว่าอยู่ใกล้แต่ว่าไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของบ้านให้ต่อไฟสำหรับการก่อสร้างนะครับ มันก็จะมีคือก็คือของผู้รับเหมาเองเขาจะมีเครื่องปั่นไฟ ผู้รับเหมาเองจะมีเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟ สำหรับ เอามาปั่น มาปั่นไฟ ที่ที่ใช้ในการใช้ไฟฟ้าในสำหรับซ่อมแซมหรือต่อเติมหรือสร้างบ้านนะครับก็จะมีเครื่องปั่นไฟ อันนี้กรณีที่ กรณีที่อยู่ไกลเนาะอยู่ไกลแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าหรือว่า สายต่อเข้าไปให้เหมือนอย่างเช่นบางท่านที่ไปทำบ้านอยู่ใน ในโซนที่ไม่มีไฟฟ้าเลย นะครับผู้รับเหมานะครับเขาจะมีเครื่องปั่นไฟไปนะครับแล้วก็ปั่นไฟใช้ นะครับ มันจะมีสองเคสก็คือขอพ่วงกับบ้านข้างๆนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือผู้รับเหมาจะมีเครื่องปั่นไฟเคสนี้ก็คือ เอ่อ กรณีที่อยู่ไกลไฟเนาะแต่กรณีที่สร้างบ้านแล้วอยู่ในรัศมีของไฟฟ้าอยู่แล้วมีเสาไฟอยู่หน้าบ้านอยู่แล้วนะครับ สามารถไปขอที่การไฟฟ้าได้นะครับว่าเขาเรียกว่าขอไฟก่อสร้าง ขอไฟก่อสร้างนะครับขอไฟก่อสร้างตัวนี้ก็คือไปขอไฟเพื่อก่อสร้างการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมาจ้ำไฟให้ นะครับจ้ำไฟให้กับเข้าเข้าตัวบ้าน คราวนี้หลังจากที่จ้ำไฟเสร็จมีบ้านคือพอมีบ้านเสร็จมันต้องมีบ้านเลขที่เนาะไปขอบ้านเลขที่เสร็จปั๊บแล้วก็เอาบ้านเลขที่เนี่ยไปขอไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้าก็จะจ้ำไอ้จากตรงที่จ้ำมานั่นแหละก็คือปล่อยเป็นไฟบ้านเข้าปกตินะครับ อืมก็จะปล่อยเป็นไฟบ้านปกติอันนี้คือกรณีที่สร้างบ้านในเขตเมืองอยู่แล้วปกตินะครับ อ่าอันนี้คือการขอไฟสร้างบ้านกรณีที่อยู่อยู่อ่าไม่มีที่ไม่มีอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีคำถามอีกนึงคืออ้าวแล้วถ้าอย่าง ถ้าอย่างอยากใช้ไฟไม่เยอะล่ะทำเกษตรอะไรเงี้ยก็คือไปขอไฟไฟเกษตร ไปขอไฟเกษตรนะครับไฟแต่ไฟเกษตรเนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่คือ คุณเอาไปทำอะไรนะครับเอาไฟตัวนี้ไปทำอะไร ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะใช้ใน เลือกสวนไร่นา มีอุปกรณ์อะไรบ้างจำเป็นที่จำเป็นมีอะไรบ้างนะครับการไฟฟ้าก็จะพิจารณาก็จะมีเงื่อนไขของการเอกสารนะครับมีหนังสือรับรองจากหน่วยงานท้องถิ่น ว่าเฮ้ยคุณไปทำจริงนะคุณขอไฟเขาได้นะอะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือขอไฟเกษตร แล้วก็ไฟเกษตรจะได้ไม่เยอะนะครับจะได้พอสำหรับแค่ ไฟที่เป็น ที่เป็นไฟ ใช้สำหรับการไฟฟ้าที่เราเสนอไปตอนแรกเท่านั้นจะได้ไม่เยอะนะครับ แต่ขอไฟเกษตรอันนี้ก็ต้องก็ต้องฝากนิดนึงนะครับว่า กรณีที่เราไม่ได้อยู่ประจำหรือว่าเราไม่ได้ไปบ่อยๆนะครับก็ อาจจะมีผู้ประสงค์ดีนะครับไปช่วยใช้ไฟเราตรงนั้นด้วยนะครับก็อันนี้ก็ต้องพึงระวังเพราะว่าไฟฟ้าเขาเก็บเขาเก็บไฟเราตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เขาจะเก็บไฟดังนั้นคือถ้ามีผู้ไปช่วยใช้อะไรเงี้ยมันก็จะ โดนค่าไฟเยอะนะครับ อันนี้คือเรื่องของขอไฟเนาะพอดีเมื่อเช้าลูกค้าถามมาอืมอันนี้น่าสนใจว่า คือคือโอเคแหละลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบแต่บางท่านทราบแล้วก็ อ่าก็ถือว่าทราบแล้วหรือว่าถ้าผมพูดตกอันไหนก็เสริมได้นะครับกรณีที่ ลูกค้าสร้างบ้านแต่ยังไม่มีไฟ ทำยังไงนะครับ อันนี้ก็อธิบายในส่วนที่ผมทราบเนาะถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับอ่าอย่างอย่างอย่างบ้านสามหลังนี้สี่หลังเนี่ยครับที่สร้างไปแล้วนะครับ มีบ้านคุณลุงด้วยนะครับบ้านคุณลุง แต่ละหลังสวยมากนะครับสวยมากเป็นบ้านวิวเขาที่สวยมากๆครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าฝั่งซ้ายมือจะเป็นขนาดหนึ่งไร่นะครับถ้าเป็นล็อกตรงกลางนี้จะเป็นหนึ่งไร่หนึ่งงาน ที่ลูกค้าซื้อนะครับ ก็หน้ากว้างก็เพียงพอครับสำหรับที่จะ สร้างบ้านหลังหนึ่งหรือสองหลังได้เลยก็คือหนึ่งไร่กว่าเนาะหนึ่งไร่มันก็พื้นที่เยอะอยู่แล้ว นะครับ นี่ภาพบรรยากาศนะครับ สวยอันนี้ขออนุญาตใช้เลนส์วายนะครับจะเห็นมุมกว้างนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็แปลงนี้นะครับยังมีหลุดจองมานะครับไม่ใช่หลุดจองลูกค้าฝากขายลูกค้าฝากขายนะครับสำหรับห้าสิบตารางวานะครับอันนี้ขายของนิดนึง ไหนก็จะ ลงไลฟ์แล้วนะครับตรงนี้ก็คือ ลูกค้าก็ฝากขายมานะครับ ขนาดห้าสิบตารางวานะครับสองล็อกติดกันนะครับสนใจก็ทักมา จะพาดูว่าตรงนี้เห็นวิวเขายังไงบ้างนะครับ อันนี้เลนวายนะครับเลนวาย นี่ครับ ตรงนี้นะครับตรง เนี่ยตรงกลางจอที่มี ที่มีนี่ที่มีถมนะครับตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้มีที่ที่ถมตรงกลางจอเนาะ เนี่ยโซนเนี้ยครับใกล้ๆกันตรงนี้แหละ ที่ยังว่างอยู่นะครับ ก็คือจะเห็นว่าเห็นวิวเขาแนวนี้เลย อ่าจะเห็นมุมปกติ นี่ครับจะเห็นวิวเขามุมนี้เลย ถอยนิดนึงนะครับถอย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  อ่า คุณพี่ชิตะครับอยู่ไหมเอ่ยคุณพี่ชิตะนี่บรรยากาศ พี่ชิตะจะเป็นลูกค้าที่น่ารักมากๆนะครับ สะสมเงินเก็บเงินเก็บหอมรอมริบมานะครับเป็นเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วก็ ตัดใจซื้อสดเลยนะครับพี่ชิตะเป็นลูกค้าที่ผม รู้สึก ภูมิใจมากๆที่ที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เติมเต็ม เติมเต็มพี่ชิตะให้คือคือพี่ชิตะเนี่ยแกก็ เป็นเป็นคนที่พยายามทำงานเนาะทำงานแล้วก็อยากจะมีที่อยากจะมีสมบัติเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็มีโอกาสจริงๆพี่ชิตะดูหลายที่มานะก็เท่าที่คุยกันนะครับดูดูหลายที่มาเลยแล้วก็ เพิ่นว่ามามาเจอตรงนี้นะครับสวยตัดสินใจซื้อเป็นแปลงสุดท้ายแปลงสุดท้ายของแปลง J ก็คือแปลง แปลงตรงนี้นะครับอ่าที่เป็นเลยไปตรงนี้ไป นี่ครับก็คือนี่ครับ อ่าอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวตรงนี้อ่า เนี่ยครับตรงตรงมุมจอด้านล่างนะครับโซนนี้คือเป็นที่พี่จะซื้อ พี่ตาตัดสินใจซื้อเงินสดนะครับก็คือ อ่าเอาเงินที่ตัวเองเก็บหอมรอมริบมานี่แหละ เห็นนะครับผมผมขออนุญาตเล่าเรื่อง พี่ตาพี่ตาอยู่ก็ก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเล่านิดนึงเนาะ พี่ตา มีความกังวลนะครับครั้งแรกที่มานั่งคุยกันนะครับก็มีความกังวลเรื่องของอ่าเข้าใจว่าเรื่องของการซื้อที่แบบเนี้ยมัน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 ก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆให้เห็นนะครับ ผมเห็นนะว่าว่าแววตาพี่ตามีความกังวลนะครับหรือแม้แต่ ทีมงานที่มาด้วยก็มีความกังวลนะครับผมก็พยายามพูดแล้วก็พยายามอธิบายหลายๆอย่างยกตัวอย่างในเคสที่เราเคยทำมานะครับ จน จนโอเคแหละได้ได้รับความเชื่อใจจากพี่ตาก็เออวันนั้นก็เอินจองเลยโอนจองนะครับโอนจองเสร็จก็กลับไปก็ทำสัญญา ตอนนี้นะครับตอนนี้พี่ตา ได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้โดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับได้เอาชื่อเข้าโฉนดเรียบร้อยแล้วมีชื่อในหน้าโฉนดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคนที่ ที่ผมรู้สึกภูมิใจครับคือถามว่า อ่าโอเคตัวเงินไม่พูดตัวเงินเนาะมันมันมันไม่ได้เยอะมากสำหรับอ่าหลายๆคนแต่ว่าสำหรับคนที่แบบเก็บหอมรอมริบมาแล้วก็อยากจะมีแล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่ ที่ได้มีโอกาสเติมเต็มพี่ตา เติมเต็มนะครับพี่ตาผมคือทำไมรู้เพราะว่าคือพี่ตาแกจะโพสต์โพสต์ story ของการมีที่ดินแปลงนี้เรื่อยๆ นะผมผมอ่านผมดูทีไรผมก็จะรู้สึก ภูมิใจทุกครั้งนะครับที่ที่เห็นพี่ตา แก มีความสุขกับที่ดินแปลงนี้นะครับ ตอนนี้พี่ตะเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้โดยสมบูรณ์นะครับเป็นการซื้อสดแล้วก็เอาชื่อเข้าโฉนดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นมีชื่อในโฉนดแล้ว ก็คือเป็นเจ้าของสมบูรณ์แบบนะครับเป็นเจ้าของสมบูรณ์แบบ ก็ยินดีกับพี่ตะด้วยนะครับพี่ตะตอนนี้ไฟก็ใกล้แล้วนะครับใกล้มาถึงแล้ว นะครับ ชื่นชมชื่นชมแล้วก็ยินดีแล้วก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เห็นพี่ชิตะโพสต์ พี่ <laughs> ตะจะโพสต์เรื่อยๆครับเออเรื่องของพื้นที่เรื่องของการให้ให้กำลังใจตัวเองการให้กำลังใจคนอื่นนะครับผมส่องตลอดนะผมผมดูผมดูจนจนตอนนี้เวลาพี่ตะโพสอะไรขึ้นขึ้นผมครั้งแรกเลย นะครับเป็นเป็นลูกค้าที่น่ารักมากแล้วก็ชื่นชมในความพยายามแล้วก็รู้สึกยินดีนะครับที่เป็นส่วนเติมเต็มความความหวังของพี่ตะนะครับให้ได้มีที่ดินเป็นของตัวเองหนึ่งแปลง นะครับ ก็หวังว่ารอบหน้า จะ รับเพิ่มอีกนะครับพี่ชิตะ เดี๋ยวผมเอาส่วนค่าคอมผมให้พี่หมดเลย บันทึกเสียงผมไว้ได้เลยนะ อ่าเดี๋ยวนะอ๋อพอดีโจรอยู่ไกลพอดีเซลล์มือทองของผมเดินผ่านไปเมื่อกี้หันมายิ้มอ่อนๆเนี่ยนะ อ่านี่ครับ นี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ตรงนี้ก็คือยังว่างอยู่นะห้าสิบตารางวา ห้าสิบตารางวานะครับก็คือถ้ารับหนึ่งล็อกก็คือแสนห้านะครับห้าสิบตารางวาแสนห้าถ้ารับสองล็อกนะครับสองล็อกเนี่ยลดให้ได้เหลือสองแสนแปดนะครับ คือจริงๆราคาเต็มมันสามแสนเนาะแสนห้าสองล็อกก็คือสามแสนก็คือหนึ่งร้อยตารางวา แต่ว่าถ้ารับสองล็อกนะครับก็เงินสดก็คือเหลือสองแสนแปดนะครับสำหรับ สำหรับตรงนี้นะครับแปลงตรงนี้ คราวนี้เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเลนส์วายนะครับเลนส์กว้างอ่าตรงนี้ครับ พามาดูขนาดหนึ่งไร่หนึ่งงานนี่ก็ไฮไลท์เลยครับแปลงนี้คือลูกค้าเพิ่งฝากมา เพิ่งฝากมานะครับ อ่าอย่างหนึ่งนะครับที่โครงการเราเรายังยังทำอยู่ก็คือการรับ รับแปลงของลูกค้า ที่ ที่ต้องการปล่อยต่อมาช่วยดูแลนะครับ แปลงนี้นะครับ จริงๆมีหลายแปลงนะครับที่ลูกค้าฝากฝากอ่าฝากขายต่อนะครับก็ ลองลองทักมาดูครับว่าสนใจเป็นไหนคือตอนนี้ที่มีนะครับก็จะเป็นพระพุทธบาทก็คือแปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็สองล็อกนะครับที่ลูกค้าฝากแล้วก็โคกสำโรงนะครับโคกสำโรงก็จะมี ที่ พะเนียดนะครับที่วังเพลิงก็มีนะครับวังเพลิงนี่ก็หนึ่งไร่เช่นกันวิวเขาเหมือนกันนะครับราคาสี่แสนนะครับสี่แสน ราคาสี่แสนนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะไปรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นลูกค้าฝากขาย นะครับคือคือบางทีก็ลูกค้ามีความจำเป็นจะด้วยเหตุผลอะไรแล้วแต่นะครับลูกค้าก็จะกลับมาฝากเราขายต่อนะครับเราก็จะช่วยดูแลต่อเรื่องนี้นะครับอ่ามาแปลงนี้ครับขออนุญาต แปลงนี้ หกแสน หกแสนนะครับอันนี้ราคาราคาเน็ตจากลูกค้าเลยนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ นี่แปลงนี้ครับนี่นี่นี่ ตรงนี้เลยนะครับตรงที่ที่ด้านบนด้านบนจะมีขาวๆเนาะแปลงขาวๆที่เป็นที่ถมดินไว้ครับตรงนี้อ่าตรงนั้นนะครับก็คือตรงนี้ลูดมาถึงข้างหลังเลย มาถึงข้างหลังตรงนี้เลยนะครับถึงถนนเส้นนี้เลย เนี่ยครับก็คือตรงนี้จะมีถนนสองฝั่ง ถนนสองฝั่งนะครับถนนเส้นนี้เส้นหนึ่ง แล้วก็ถนนด้านหลังอีกเส้นหนึ่งเป็นทางสาธารณะแล้วนะครับปัจจุบันนี้เป็นทางสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือถ้าดูจาก แอปของที่ดินเองหรือว่า เช็คจากสำนักงานที่ดินนะครับ จะเป็นถนนสองฝั่งแล้วนะครับปัจจุบันสาธารณะนะครับตรงนี้หนึ่งไร่หนึ่งงานหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับก็คือห้าร้อยตารางวา ราคาหกแสน ราคาหกแสนบอกเลยว่า ตอนนี้จับได้ครับอีกหน่อยคงไม่ใช่ราคานี้นะครับอีกหน่อยไม่ใช่ราคานี้ ซึ่งซึ่งคือคือทุกคนก็เอ้ยเซียวมันก็พูดอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าลูกค้าที่ติดตามผมมาตลอดนะครับแปลงนี้จะรู้ว่าราคาไปเร็วมากนะครับราคาแปลงนี้ไปเร็วมาก เนี่ยครับราคาโซนนี้ทั้งหมดเลย นะครับ เนี่ยครับราคาโซนนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย เอาเป็นว่าไม่บอกราคาตั้งต้นแล้วกันเนาะแต่ว่าราคาตอนนี้ค่อนข้างที่จะมาไกลมากนะครับ เนี่ยครับทั้งหมดนี้ของเป็นของโครงการนะครับอันนี้ผมหันหลังให้ภูเขาภูเขาลูกใหญ่เนาะ อ่าขวามือนะครับเฟสเนี้ยอันนี้คือเฟสแปดแปดนะครับ เฟสนี้เฟสเก้าหกนะครับเฟสนี้เฟสเก้าเจ็ดนะครับ สามเฟสนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ราคาค่อนข้างที่จะมากกว่าตอนที่ซื้อพอสมควรพอสมควรเลยนะครับดังนั้นคือถ้า ถ้าณวันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นตอนนี้คือถ้าก้มหน้าอย่างเงี้ยจะยังไม่เห็นเสาไฟเนาะ ถ้าเงยหน้าก็จะเริ่มเห็นเสาไฟแล้วนะครับก็ อีกหน่อยคนราคาคงไปไปไกลกว่านี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการพื้นที่ ที่มากหน่อยนะก็คือประมาณไร่ไร่ไร่นึงนะครับแต่ว่าแปลงนี้แปลงที่ผม เนี่ยครับตรงตรงนี้เลยตรงกลางจอนะครับตรงกลางจอเนี่ยหลังหลังมุมเนี่ยก็คือตรงท้าย ตรงมุมของบ้านหลังเนี้ยครับ ของบ้านป้าฝนคนสวยของผมเนี่ยบ้านหลังนี้นะครับตรงเนี้ย มาถึงพุ่มไม้ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยพื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน พื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับที่ลูกค้าฝากขายราคาหกแสน หกแสนนะครับ ราคาหกแสนนะครับตรงนี้ นี่เงยหน้าอันนี้ผมหันหลังให้ภูเขาเนาะ นี่ อันนี้ที่แดงๆข้างบนนั้นก็เป็นรถ ของไฟฟ้ากำลังขุดอยู่นะครับนี่ตรงนี้ครับ หลังต้นไม้ใหญ่ นะครับตัวนี้หกแสนนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานหกแสนนะครับ ซื้อสดได้นะครับ แต่น่าจะลดไม่ได้แล้ว <laughs> อันนี้พอดีลูกค้าบอกมาผมก็บอกหกแสนเลยก็ลืมคิดว่าเฮ้ยเผื่อต่อเปล่าวะ <laughs> อ๋อลืมบอก ลืมบอกเผื่อต่อนะครับ ลืมบอกเผื่อต่อก็หกแสนนะครับสำหรับแปลงนี้ อ่านี่มาลูกค้าเดี๋ยวพามาดู นี่นี่ครับนี่ครับหลังต้นไม้นี้หลังต้นไม้นี้นะครับนี่ มันจะอยู่เป็นแปลงท้ายๆเนาะคือเฟสเนี้ย มันมันจะมันจะสุดที่ถนนนะครับมันจะมันจะมีอีกอีกล็อกหนึ่ง ล็อกหนึ่งคือล็อกสุดท้ายแต่ล็อกเนี้ยเกือบเกือบจะสุดท้ายนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ภูเขามากกว่าเห็นวิวภูเขามากกว่านะครับแปลงนี้ หกแสนหกแสนนะครับหรือถ้าลูกค้าบอกว่า อ่าอยากได้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็คือ สองงานครึ่ง ก็คือเท่ากับสองร้อยห้าสิบตารางวาเนาะ เพราะว่ามันหนึ่งไร่มันมันคือมันคือห้าร้อยมันคือห้างานอ่าห้างาน ดังนั้นก็คือสองงานครึ่ง สองงานแบ่งขายได้นะครับแบ่งขายสามแสนห้า นะครับเพราะว่าคือมันติดถนนสองฝั่งเนาะมันสามารถหันกลางได้เลย หันกลางลงมาอย่างนี้ได้เลยครับหันกลางตรงนี้เนี่ยหันกลางตรงนี้เลย สองอ่า สามแสนห้านะครับสามแสนห้าถ้าเอาครึ่งเดียวเนาะแต่ถ้ายกแปลงก็หกแสน นะครับตรงนี้ สนใจก็ทักมาเลยนะครับแปลงนี้น่าจะน่าจะอยู่ไม่นานพอดีลูกค้าเพิ่งเพิ่งฝากนะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งของคุณลักษณ์นะครับ นี่ของคุณลักษณ์นี่ครับ อ่าก็อยู่ประมาณเนี่ยครับประมาณรถแดงนะครับรถแดงๆมาทางนี้ เนี่ยประมาณประมาณกลางจอนี้นะครับประมาณกลางจอเนี่ย ของคุณรักนะครับเปิดไว้แปดแสนนะครับเปิดไว้แปดแสนก็ ลูกค้าฝากขายเหมือนกันนะครับราคานี้คือราคาที่คุยกันตั้งแต่ก่อนมีเสาไฟนะ ถ้าถ้ายังตอนนี้ก็น่าจะยังใช้สิทธิ์แปลงนี้ได้อยู่ไปไปน่าจะใช้สิทธิ์นี้ได้อยู่นะครับใช้สิทธิ์นี้ได้อยู่ เนาะคราวนี้ก็ถ้าสนใจอ่าทำไมแปลงนี้แพงกว่าด้านหลังนะครับอันแรกคือโฉนดพร้อมโอนนะครับโฉนดโฉนดมาแล้ว โฉนดอยู่ในมือนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ถนนเส้นนี้มากกว่า มากกว่าเยอะเลย นะครับ คือในมุมของโดรนมันจะเห็น ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าในโดยพื้นที่มันจะเห็นห่างกันนิดนึง ห่างกันนิดนึงนะครับฝั่งนี้ เนี่ยครับ ขายของนิดนึง ไหนๆก็มาแล้ว นะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับ หรือต้องการพื้นที่ไหนแจ้งได้นะครับสำหรับหนึ่งไร่หนึ่งไร่เราก็มีนะครับมีแต่จะเป็นกระจายกันอยู่เนาะ แต่ถ้าเป็นเป็นพื้นที่เลยอ่ะก็จะมีที่เป็นขนาดงานนะครับขนาด อ่าห้าสิบตารางวาหนึ่งงานก็จะมีแปลงนี้นะครับอีกแปลงหนึ่งก็อยู่ อ่าสายสี่ นะครับสายสี่ ซอยสิบแปดพัฒนานิคม สายสี่ซอยแปดพัฒนานิคมนะก็คือตรงนั้นก็ยังเหลืออยู่อ่าสองล็อกนะครับถ้าสนใจทักได้ อันนี้ฟ้าครึ้มคือหลังฝนนะฝนเพิ่งตกไปตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่ ไม่แน่ใจว่าเห็นเป็นหมอกไหมจริงๆตอนนี้คือตรงภูเขามีหมอกนะครับ ตรงตรงสันเขามีหมอก แต่ว่ามุมกล้องเหมือนจะไม่เห็นถ้าผมดูจากไอ้ตัวโทรศัพท์เหมือนจะไม่เห็น นี่ครับ อ่าอันนี้ขายของเนาะแล้วก็เรื่องของเสาไฟนะครับก็ยังก็ยังอ่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ซื้อจากเราไปแล้วหรือว่าที่เกิดความลังเลเวลาซื้อที่นะครับ ว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วเนี่ยโครงการจะขอไฟให้จริงไหมนะครับ นี่เลยครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ เห็นชัดๆว่าเราดำเนินการให้นะครับ คือตัวเนี้ยใครจะมาเคลมว่าเป็นของตัวเองก็คงเคลมไม่ได้เพราะว่าโครงการเป็นคนขอ คราวนี้ ลูกค้าเองนะครับลูกค้าจริงๆลูกค้าขอได้ไหมขอได้นะลูกค้าเป็นคนขอได้นะครับเพียงแต่ว่าก็จะมีขั้นตอนเยอะแยะเนาะโครงการก็เลยเป็นคนกลางในการประสานงานให้ระหว่างลูกค้านะครับที่มีบ้านเลขที่แล้วนะครับกับ การไฟฟ้า นะครับเป็นคนประสานงานให้ว่าเออขอเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แปลงนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ เนื่องจากว่าบ้านลูกค้าเนี่ยอยู่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรคือระยะไฟฟรี หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรคือระยะของไฟฟรีนะครับไฟฟรีก็คือการไฟฟ้าจะไม่จะไม่คิดค่าใช้จ่ายกรณีที่คุณบ้านคุณอยู่ในรัศมีหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร แต่ว่าถ้าเกินกว่านั้นนะครับการไฟฟ้าต้องเสียให้เงินให้การไฟฟ้านะครับซึ่งแปลงนี้เกินกว่านั้นนะครับ แปลงนี้เกินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรไป นะครับ ซึ่งทางโครงการก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนนี้ทั้งหมดนะครับ แรง
Battery level is low.
อ่าแบตเตอรี่
Aircraft will return to the home point in ten seconds.
อ่ะก็ก็คือโครงการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่เกินไปกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร นะครับ
Return to home.
ดังนั้นก็คืออยากจะให้ลูกค้ามั่นใจว่า ถึงแม้ว่าเราจะขายไปแล้วนะครับ ปีกว่านะครับ ปีกว่าแล้วเราก็ยังกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่เราเคยคุยไว้พูดไว้ ว่าเฮ้ยได้การไฟฟ้าจริงนะ ได้เสาจากการไฟฟ้าเสาที่มีความสูงขนาด เก้า เมตรนะครับ ได้เสาที่มาจากการไฟฟ้าที่ตีตาเสาไฟฟ้าว่า พี อี เอ นะครับ ส่วนท่านใดที่มาเคลมว่าเฮ้ยเราหลอกลวงเราโกหกอะไรพวกนี้ก็
Landing.
ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะพูดแต่เราบางทีเราก็ไม่เลือกเลือกที่จะไม่ตอบโต้ในโลกโซเชียลเนาะข้อเท็จจริงคือข้อเท็จจริงครับ ข้อเท็จจริงคือข้อเท็จจริง เราทำจริงเสมอนะครับ สำหรับตอนนี้ขออนุญาตจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว แบตจะหมดแล้วนะครับ นี่นี่ฝนตกใหม่ๆเลย อ้าว นู่นเลยผมอยู่นู่นเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงน่าจะจบไลฟ์ทุกช่องทางสำหรับวันนี้นะครับ เพราะว่า แบตหมดแล้ว นี่ จริงๆถ่ายแบบ cinematic จะสวยมากเลยนะเนี่ย ได้ยินเสียงฟ้าไหมฟ้าร้องบึ้มๆเลย อันนี้เซลล์ครับ อันนี้เซลล์เดี๋ยวนะ ทันไหม ตืดตืดตืด ชนเซลล์ซะเลยดีไหม นี่เซลล์นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ทั้งที่ดูไลฟ์สดแล้วก็ดู ตามหลังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ